สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ในเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยมีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตอนนี้มีการขับเคลื่อนมีการเคลื่อนไหวหรือพัฒนาต่อยอดอย่างไรไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับอาจารย์ประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์ค่ะ ท่านเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ทราบว่าในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนกับการขับเคลื่อนธุรกิจมีการ พัฒนามีการขับเคลื่อนก้าวหน้าไปจากเดิมที่เราเคยคุยกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ อยากให้มาบอกเล่าเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะคะกับท่านผู้ดำเนินรายการนะคะว่าบัดนี้เนี่ยความก้าวหน้าในเรื่องการประกอบธุรกิจที่เคารพสิทธิมนุษยชนนะคะตามหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะคะซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในชุดที่สามเนี่ยนะคะเราก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจนปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลาสี่ปีเต็มนะคะ
ค่ะ
แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละค่ะที่ผ่านมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะประเทศไทยเราก้าวหน้าถึงขั้นประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งทั่วโลกเขาก็จะเรียกแผนนี้ว่า National Action Plan Business and Human Rights นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการที่รัฐบาลไทยประกาศใช้แผนนี้เนี่ยนั่นแสดงให้เห็นชัดว่ารัฐบาลไทยนะคะยอมรับนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของการที่ให้ภาคธุรกิจประกอบธุรกิจแล้วเนี่ยให้เคารพในสิทธิมนุษยชนตามแนวทางของสหประชาชาตินะคะ ซึ่งการประกาศใช้แผนนี้แหละค่ะส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะปัจจุบันนี้ก้าวเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ The First Asia นะคะในภูมิภาคนี้เลยที่ประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน
อื ม ค่ะ
นั่นแสดงว่าธุรกิจของไทยตอนนี้เนี่ยนะคะก็ได้รับการยอมรับนะคะภายใต้การขับเคลื่อนของรัฐบาลแล้วก็ภายใต้คำแนะนำของคณะกรรมการสิทธินะคะ เอ่อสิ่งที่ดิฉันได้กล่าวให้ฟังเนี่ยนะคะยังไม่น่าชื่นชมยินดีนะคะเอ่อเหมือนกับ เราได้รับคำชมอย่างจริงจังนะคะซึ่งเป็นทางการจากสหประชาชาติเองโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเรียนเรียนท่านผู้ฟังนะคะ ทางการประชุมของ สถาบันสิทธิ์เนี่ยนะคะทั่วโลกเนี่ยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีในเดือนนี้ด้วยนะคะแต่ว่า
อืม
เนื่องจากเหตุการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เลื่อนไปนะคะแต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั่นแหละค่ะ คุณมิเชลนะคะบาเซเรสซึ่งท่านเป็นข้าหลวงใหญ่ของสิทธิมนุษยชนนะคะได้กล่าวถ้อยแถลงค่ะในรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนล่าสุดและความก้าวหน้าของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะคะในที่ประชุมเขาเรียกที่ประชุมนั้นว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชน
อืม อื
Human Rights Council อะนะคะ
ม ค่ะ
ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่เจนีวา สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อื ม
ได้มีการกล่าวถึงประเทศไทยในความก้าวหน้านะคะท่านกล่าวว่า Uh, I welcome Thailand National Action Plan on Business and Human Rights in the first in Asia นะคะ
อืม
ค่ะซึ่งถ้อยคำนี้ถูกบันทึกไว้เลยว่า
ค่ะ
ท่านกล่าวว่าท่านขอชื่นชมยินดีในการที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะในเอเชียที่ประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะนี่คือความก้าวหน้าครั้งสำคัญนะคะในเรื่องนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่กรรมการสิทธิ์เองนะคะเราก็ยินดีกับรัฐบาลไทยกับภาคธุรกิจไทยกับทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนร่วมกันในการผลักดันให้เกิดแผนนี้ในประเทศไทยและเราเองก็จะยินดีมากขึ้นนะคะถ้ารัฐบาลนะคะนำแผนที่เราเขียนคือทางรัฐบาลท่านเป็นคนจัดทำนะคะกรรมการสิทธิ์ก็ให้ข้อเสนอแนะไปสิบสองข้อนะคะทางครม.ก็ส่งไปให้ผู้ที่เป็นเรียกว่าหน่วยงานหลักในการจัดทำแผนก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะคะท่านก็นำไปไปดำเนินการตามข้อแนะนำของกรรมการสิทธิส่วนหนึ่งนะคะ
อื ม ค่ะ
เรียนเรียนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาค
อืม
เอเชียไม่พอนะคะถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์ของการประกาศใช้แผนที่ของ National Action Plan on Business and Human Rights เนี่ยท่านจะเห็นว่าในโลกเนี่ยมีประเทศที่ประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติเนี่ยไม่มากนัก
ค่ะ
สี่สิบ กว่าประเทศ ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนยุโรปนะคะอยู่ในโซนที่ต้องเรียกว่าโซนยุโรปโซนทางด้านอเมริกาแต่ในโซนเอเชียเนี่ยมีประเทศไทยเป็นสีเขียวโดดเด่นอยู่ประเทศเดียวเลย
อืม ค่ะ อ๋อ โอ้
นะคะ
ค่ะ
นั่นนั่นคืออยากเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะว่านี่คือความภูมิใจนะคะซึ่งส่งผลให้ประเทศเราได้รับการยอมรับแต่ความภูมิใจนี้ก็จะกลับไปว่าแล้วแผนที่ประกาศใช้เนี่ยรัฐบาลจะจริงจังแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในแผนเนี่ยมีสี่ประเด็นใหญ่นะคะในสี่ประเด็นนั้นเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องแรงงานนะคะเรื่องสิทธิชุมชนสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องการปกป้องนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็เรื่องการที่ต้องดูแลธุรกิจไทยที่จะข้ามไปประกอบธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้านนะคะหรือประเทศใดๆในโลกนี้นะคะซึ่งสี่ประเด็นนี้เนี่ยเดนคิดว่าถ้ารัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านตระหนักเข้าใจแล้วก็ภาคธุรกิจเข้าใจด้วยเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลดีให้กับประเทศชาติเรามากขึ้นนะคะเพราะท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันของเราเนี่ยในอดีตท่านก็เป็นนายกแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยท่านเป็นคนลุกขึ้นพูดในที่ประชุมนะคะซึ่งกรรมการสิทธิ์จากประชุมต้องเรียกว่า เป็นครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าเราเนี่ยนะคะกับรัฐบาลไทยภาคธุรกิจไทยเนี่ยเข้าใจในเรื่องหลักการชี้แนะของสหประชาชาติในการทำธุรกิจที่เคารพสิทธิมนุษยชนแล้วก็มีการยอมรับนะคะซึ่งการยอมรับเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่มีความสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ทั่วโลกก็มองมาว่าประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยท่านผู้นำของเรานายกรัฐมนตรีเรากล้าลุกขึ้นยืนและประกาศว่าบัดนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะนำหลักการชี้แนะของสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยมาขับเคลื่อนนะคะและวันนั้นเองคำหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแล้วก็ทางประธาน ยู เอ็น Working Group เนี่ยท่านนำไปพูดต่อไปในในเวทีโลกเลยว่าท่านนายกบอกว่าแผนเนี่ย คือการนำหลักการชี้แนะเนี่ยมาใช้ในประเทศไหนเนี่ยสิ่งที่จะเป็นความรูปธรรมที่สุดคือประเทศนั้นต้องไปจัดทำแผนปฏิบัติการระดับชาตินะคะในเรื่องนี้ดังนั้นท่านนายกบอกแผนจะเขียนดีอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับ
อืม ค่ะ
implement คือการนำมาใช้นะคะ
อืมค่ะ
อ่าเป็นที่ประทับใจมากนะคะและดิฉันก็คาดหวังว่าในแผนนี้นะคะทางรัฐบาลนี้ซึ่งท่านนายกก็ยังเป็นท่านนายกท่านเดิมนะคะท่านท่านท่านเข้าใจในเรื่องนี้อย่างแท้จริงเพราะดิฉันได้ติดตามนะคะคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเมื่อเราผลักดันในเรื่องนี้แล้วรัฐบาลตอบรับแล้วภาคธุรกิจไทยตอบรับแล้วเนี่ย
ค่ะ
กรรมการสิทธิ์ก็จะถอยมาเป็นผู้ติดตามที่จะคอยให้ข้อเสนอแนะนะคะคอยดูว่าในการทำเนี่ยท่านได้ทำตรงกับที่นะคะในหลักการว่าไหมในแผนไหมหากแม้มีข้ออะไรที่เป็นข้อที่จะต้องให้คำแนะนำกรรมการสิทธิ์ก็จะทำข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลทันทีนะคะและทางกรรมการสิทธิ์ในชุดที่สามเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะยิ่งท่านข้าหลวงใหญ่ของสหประชาชาตินะคะในด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยท่านได้กล่าวถ้อยแถลงในเวทีใหญ่ที่ ยู เอ็น นะคะซึ่งเมื่อผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เองนะคะอันนี้ก็อยากเล่าให้ท่านผู้ฟังนะคะและท่านผู้ดำเนินรายการได้ได้ได้ยินดีร่วมยินดีด้วยนะคะถามว่ายินดีแล้วจะส่งผลดีกับประชาชนชาวไทยอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
สิ่งนี้สำคัญมากค่ะทันทีที่รัฐบาลประกาศใช้แผนเนี่ยและภาคธุรกิจของเราเนี่ยนะคะสามหน่วยงานใหญ่ที่ไปลงนามในปฏิญญาปฏิญญานี้ขับเคลื่อนด้านธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนที่ท่านนายกไปเป็นประธานนะคะให้สามหน่วยงานภาครัฐกระทรวง ต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมและก็กระทรวงพาณิชย์นะคะลงนามร่วมกับสามองค์กรใหญ่ทางด้านการค้าแล้วก็สมาคมเครือข่าย Global Compact เนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณอาจจะเป็นปฏิญญาฉบับแรกของโลกเลยนะคะ
อ
ที่มีการยืนยันว่าไม่ใช่ประกาศแต่วาจาแต่รัฐบาลได้ให้
ืม
ไฟเขียวให้ภาคธุรกิจนะคะภาครัฐ
ค่ะ
คือภาครัฐนะคะมาลงนามแต่ภาคธุรกิจเนี่ยดิฉันได้ไปคุยกับทางประธานกกรในขณะนั้นนะคะ
อืม
กับประธานเครือข่าย Global Compact ท่านเห็นด้วยและท่านมาลงนาม
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่จะส่งผลดีให้ประชาชนมากก็คือบัดนี้ธุรกิจเข้าใจแล้วนำหลักการชี้แนะไปใช้ธุรกิจก็จะเป็นการป้องกันตนเองนะคะในการทำธุรกิจไม่ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนในระดับหนึ่งเพราะการนำหลักการชี้แนะไปใช้เนี่ยมันจะมีหัวใจสำคัญที่ภาคธุรกิจต้องทำก็คือคู่มือประเมินความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชนเขาเรียก Human Due Diligence
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ภาคธุรกิจเนี่ยเวลาเขาจะไปประกอบธุรกิจเนี่ยเขาประเมินความเสี่ยงอยู่แล้วเสี่ยงว่าเขาจะได้ทุนคืนไหมจะได้กำไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขาจะประเมินเพิ่มไปว่าแล้วหากธุรกิจลงไปทำในพื้นที่แล้วเนี่ยไปกระทบกับสิทธิมนุษยชนของประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างเช่นสิทธิเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสิทธิชุมชนประชาชนต้องออกไปสิทธิในเรื่องกลิ่นในเรื่องเสียงในเรื่องมลพิษสิทธิแรงงานนะคะซึ่งอย่างนี้ถ้าธุรกิจท่านรู้ท่านเข้าใจท่านป้องกันไว้ก่อนและท่านก็ลงไปทำธุรกิจภายใต้การคุ้มครองสิทธิเหล่านี้แน่นอนค่ะประชาชนได้รับผลดีแน่
อืม
คือประชาชนก็ไม่ต้องไปนั่งหวาดระแวงกับธุรกิจที่ไม่เข้าใจแล้วลงไปทำมองแต่ผลกำไรนะคะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ประกอบธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจมีกำไรนั้นน่ะไปกระทบกับประชาชนในพื้นที่ ไปกระทบกับแรงงานนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะธุรกิจท่านจะไม่ยั่งยืนเลยเรียนบอกกับภาคธุรกิจนะคะว่าภาคธุรกิจจะยั่งยืนแล้วก็ทำมาค้าขายแบบกินไม่หมดนะคะได้ต่อเมื่อธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่นะคะเข้าใจป้องกันแก้ไขปัญหาการทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ เนี่ยขอให้กลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนที่ได้ผลกระทบจริงๆแล้วท่านลงไปดูแลนะคะระดับ ซี อี โอ ระดับผู้บริหารเนี่ยอาจจะมอบให้ผู้มีอำนาจลงไปดูแล้วนำความจริงมามาก็เรียกว่าถกแถลงคุยกันเสียก่อนกับประชาชนให้ประชาชนมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ
ดิฉันไปฟังภาคประชาชนนะคะภาคประชาชนบอกดิฉันเสมอว่าไม่ได้รังเกียจเลยที่ประเทศไทยเราจะต้องมีการพัฒนาประเทศต้องมีเขตเศรษฐกิจต้องมีการลงทุนใดๆแต่ถามประชาชนด้วยนะคะขอประชาชนมีส่วนร่วมได้ไหมเพื่อจะได้บอกว่าถ้าทำอย่างนี้กระทบกับประชาชนอย่างนี้หากแก้ไขเยียวยาแบบนี้ประชาชนจะรับได้หรือแม้แต่ว่านะคะในเรื่องแรงงานเหมือนกันฉันก็บอกผู้ประกอบการว่าอย่ากลัวนะคะกับแรงงานมีอะไรพูดคุยกันสหภาพแรงงานถ้าท่านมองเขาเป็นมิตรเขาจะช่วยท่านทำธุรกิจให้ธุรกิจท่านเนี่ยได้กำไรมหาศาลยั่งยืนภายใต้แรงงานที่เขามีกำลังใจ
อืม อื ม ค่ะ อืม
นะคะ ที่จะทำงานเพราะเขารักท่านเขาเข้าใจท่าน
อืม ค่ะ
ตัวแทนของเขาคือสหภาพนะคะ
อืม
ท่านรับฟังอะไรที่ทำได้ท่านพูดความจริงว่าทำให้ได้อะไรที่ทำไม่ได้เรียนคิดว่าแรงงานเขาเข้าใจค่ะว่าแม้ถ้าจะเรียกร้องขนาดนี้บริษัทอยู่ไม่ได้บริษัทเลิกไปแรงงานก็ตกงาน
อืม
อาจแม้นยอมถอยคนละก้าววันนี้บริษัทให้ได้เท่านี้บริษัทอยู่ได้แรงงานอยู่ได้วันหน้าบริษัทมีกำไรมากเท่านี้มากกว่านี้บริษัทควรจะต้องตอบแทนแรงงานได้มากแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ
เรียนว่ากระบวนการพูดคุยนะคะการเจรจาเนี่ยคือหัวใจของการทำธุรกิจที่เคารพสิทธิมนุษยชนส่วนหนึ่งนะคะก็จะส่งผลดีให้กับประชาชนนะคะให้กับธุรกิจไทยตอนนี้ธุรกิจไทยนะคะเรียนก็ได้รับฟังมาจากกระทรวงต่างประเทศนะคะท่านอดีตอธิบดีกรมองค์การบอกว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เดิมเนี่ยธุรกิจไทยเวลาจะไปประกอบธุรกิจประเทศไหนเนี่ยเขาบอกให้เอาหลักการ ในประเทศเขานะอย่ามายึดหลักการของเรานะแต่เดี๋ยวนี้
อืม
ห้าหก ปีนี้นะคะเขาบอกเลยว่าถ้าธุรกิจประเทศไทยจะมาทำธุรกิจประเทศเขาขอให้เอาหลักการวิธีการนะคะแนวทางที่ทำในประเทศไทยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเอามาใช้ด้วย
อ๋อค่ะ
นั่นแสดงว่าเขายอมรับค่ะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะธุรกิจของเราเนี่ยประกอบธุรกิจเคารพสิทธิมนุษยชนภายใต้หลักการต่างๆข้อกฎหมายต่างๆแนวทางต่างๆได้ต้องเรียกว่าในระดับมาตรฐานเทียบเท่ากับในประเทศในแถบยุโรปหรือในประเทศในแถบอเมริกาเลยนะคะทันทีที่เราประกาศใช้แผนเนี่ยมันยกสถานะเราขึ้นไปนะคะอันนี้ก็
อืม อืม
ต้องเรียนว่าเป็นเป็นความดีงามนะคะที่รัฐบาลท่านเห็นความสำคัญแล้วก็ขับเคลื่อนกันอย่างจริงจังแล้วภาคธุรกิจก็เริ่มให้ความสำคัญนะคะเรียนเรียนอย่างนี้ค่ะวันนี้ก็มีความก้าวหน้าสำคัญหลังจากประกาศแผนปฏิบัติการชาติแล้วเนี่ยกรรมการสิทธิ์เองก็ถูกถามว่านอกจากท่านทำหน้าที่ในการติดตามนะคะให้ประเทศไทยรัฐบาลไทยตามแผนแล้วเนี่ยท่านจะทำอะไรต่อไปนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่กรรมการสิทธิ์ชุดนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าวาระเราเนี่ยอยู่น้อยนิดนักนะคะเพราะเราถูกซีโร่ไปนะคะตามรัฐธรรมนูญตามพรบกสมปีหกสิบแต่ขณะที่เขาคนกำลังต้องเรียกสรรหากรรมการสิทธิ์ชุดใหม่เนี่ยนะคะยังไม่ได้เราก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะไปเรียนเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์เราไม่ได้นิ่งนอนใจนอกจากทำหน้าที่ในทุกในทุกช่วงเวลาที่เรายังได้มีโอกาสทำนะคะ
ค่ะ
กรรมการสิทธิที่สามตอนนี้เราก็ได้รับความ ต้องเรียกว่ากรุณาจากท่านประธานศาล ฎีกาท่านประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะที่กรุณาส่งกรรมการสิทธิชั่วคราวมาช่วยเราอีกสี่ท่านนะคะก็ตอบรวมกับกรรมการสิทธิชุดที่สามที่ดิฉันอยู่ด้วยนะคะกับท่านประธานกรรมการสิทธินะคะและกรรมการสิทธิอีกท่านหนึ่งสามท่าน
อื ม ค่ะ ค่ะ
เรารวมกันก็เป็นเจ็ด เจ็ด
อื ม
เนี่ยแม้เวลาเอ่อเราจะอยู่ในช่วงไหนไม่สำคัญสำคัญเท่ากับว่าอยู่แล้วจะทำอะไรให้กับประเทศชาติของเรานะคะ
อืมค่ะ
คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยนะคะให้อยู่ก็เรียกว่าอยู่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะค่ะ
ได้ ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยระหว่างที่เราวางแผนว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรนะคะก็เป็นข่าวดีค่ะคณะกรรมาธิการนะคะด้านสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภานะคะและคณะอนุกรรมาธิการในคณะกรรมการกรรมาธิการชุดนี้ซึ่งประธานเนี่ยกรรมาธิการเนี่ยคือท่านสมชายแสวงการและท่านประธานอนุกรรมาธิการคือท่านสุวพันธ์นะคะตันยุวัฒนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานของกรรมการสิทธิ์ในเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนมาก
ค่ะ
เพราะว่าสี่ปีที่ดิฉันดำรงตำแหน่งเนี่ยทุกปีเราต้องไปรายงานสถานการณ์สิทธินะคะของประเทศซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายให้กับทางสภาได้รับทราบทุกครั้งที่เราไปรายงานเราก็ทราบว่าทางสภาให้ความสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ผ่านมานะคะให้ความสนใจเรื่องนี้มากแต่ที่ความชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือล่าสุดเนี่ยค่ะท่านกรรมาธิการนะคะท่านประธานกรรมาธิการและประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยของวุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านได้เชิญดิฉันนะคะไปเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ในการขับเคลื่อนเรื่องหลักการชี้แนะเนี่ยนะคะในเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนในสามปีที่กรรมการสิทธิขับเคลื่อนมาเนี่ยทำอะไรอย่างไรไปบ้าง
อืม อื
ตามหน้าที่และอำนาจนะคะเพื่อท่านได้ช่วยเหลือสิ่งที่สำคัญที่ดิฉันรู้สึกดีใจก็คือท่านบอกท่านจะได้ช่วยเหลือมี
ม ค่ะ อืม อืม
ส่วนไหนที่ท่านจะมีส่วนที่จะมาช่วยผลักดันเพราะท่านเห็นแล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างยิ่ง
อืมค่ะ
ซึ่งเชิญไปพูดคุยเนี่ยในวันที่สิบเก้าธันวาคมปีสองห้าหกสองขณะนั้นเนี่ยนะคะยังไม่ได้มีการทางท่านข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชน
ค่ะ อา
ยังไม่ได้ประกาศยินดีนะคะแต่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะในเดือนพฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
ว่าประเทศเดี๋ยวนี้ได้เป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคเอเชียหลังจากประเทศ
อืม
เขาก็ต้องเรียกว่าทุกประเทศก็มีการทำธุรกิจนะคะภาคธุรกิจก็ผลักดันให้รัฐบาลของตนเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เข้าใจในเรื่องนี้รวมทั้งท่านกรรมการสิทธิแต่ละประเทศ
ค่ะ อืม
ก็ไปที่จะกินความเป็นผู้นำในเรื่องนี้
ค่ะ
ทำอย่างไร
ค่ะ
ให้รัฐบาลเข้าใจนะคะตระหนักแล้วนำมาใช้และจัดทำ
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะ
ประเทศไทยก็ค่อนข้างโชคดีนะคะกรรมการไทยเราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่อง
ท่านกรรมาธิการ
ค่ะ
ใช่ค่ะท่านกรรมาธิการเนี่ยท่านเชิญดิฉันไปเล่าให้ฟัง
อื
หลังจากเมื่อวันที่ห้ามีนานะคะ
ม อ๋อค่ะ
ก็ ท่านท่านพาทั้งคณะเลยค่ะ
อื
มาขอแลกเปลี่ยนนะคะข้อคิดเห็นแนวทางในการขับเคลื่อน
ม ค่ะ
ด้านธุรกิจชุมชนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมท่านบอก
โอ้ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่
ค่ะ
นำเสนอเนี่ยให้เป็น
ค่ะอาจารย์
เนี่ยนะคะท่านคิดว่า
ค่ะ ก็
ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยต้องดำเนินการจริงจัง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะค่ะก็น่าเสียดายค่ะเวลาลงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณในส่วนของคณะกรรมการสิทธิที่ทำหน้าที่บทบาทตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
นะคะ ยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีโอกาสได้กันต่อค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำนึกของสังคมต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะ
สิทธิมนุษยชนหมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรอง หรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ หรือสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ประเทศไทยต้องปฏิบัติตาม หากเห็นการละเมิด หรือถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน โปรดแจ้งการละเมิดสิทธิได้ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาราชการ
ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เพื่อสร้างคุณค่าพัฒนาสังคมไทยกับรายการสำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ